คนในครอบครัวไปแล้ว
ก็เจอกันบ่อยนะที่จริงแล้วก็คือคุณแม่ก็น่ารักหลาย ๆ ทีเขาจะไปทานข้าวกันเองเขาก็แบบนึกเผื่อเราด้วยแบบว่าเออให้ชวนเฟย์ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะที่ได้แบบไปเจอกันในช่วงวันหยุดพักผ่อน
ความเกร็งมันลดน้อยลงไหมเฟย์จากจากวันแรกอะ
ถามว่ายังเกร็งไหมเราก็จะแบบไม่ได้เชิงเกร็งแต่เราก็จะเหมือนกับว่าบางทีก็จะทำตัวไม่ถูกนิดหนึ่งแต่ด้วยความที่บ้านเขาแบบมีพี่น้องหลายคนใช่ไหมคะแล้วก็มีน้องวันใหม่ด้วยมันก็เลยทำให้เหมือนกับ
เออ
มีหลายคนให้ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าสบายๆเพราะคุณแม่ก็แบบน่ารักมากๆแบบว่าชวนคุยชวนคุยหลายเรื่องเลยค่ะ
เขามีหยอดไหมครับว่าลูกสะใภ้อะไร
ไม่มีไม่มี เขาไม่กล้าหยอดหรอก <chuckles>
เออ แล้วมันใกล้ยังเฟย์ อันนี้มันปีใหม่แล้วนะ
อุ๊ย คุณแม่ยืนฟังอยู่ <laughs>
<laughs> ให้ให้คุณแม่หลบไปก่อน
ปีใหม่ปีใหม่ก็ไม่เกี่ยวกันเฟย์คิดว่า ระยะเวลาก็คือยังไม่ได้มีพูดไม่ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าก็ดูๆกันไปก่อนเนาะ
อืม
เวลามันผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะที่จริงแล้ว
แต่เหมือนเฟย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าน่าจะอีกประมาณสองปีปะ
คือถ้าถามว่าในใจเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากทำงานอีกสักกี่ปีกะว่าหลังจากนั้นจะไม่ทำงานแล้ว
อืม
<chuckles> เรายังอยากทำงานอยู่อีกสักกี่ปีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นสักเวลาเนี่ย สองสาม ปีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าทุกสิ่งอย่างมันไม่มีอะไรตายตัวไม่มีแบบอะไรแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ให้เป็นเรื่องของทางนู้นเป็นฝ่ายตัดสินใจดีกว่า
แปลว่าเราตัวเรา
แต่แต่อย่างนะวันเนี้ยนะอย่างวันเนี้ยก็คืออยู่กับเขามีความสุขไหม
ก็ happy ค่ะเอ่อพี่บอยก็คือดูแลดีมากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ยุ่งมากเลยนะแต่ก็ยังแบบว่าพยายามจัดสรรเวลาให้กับตัวเราด้วยก็ถือว่าเป็นความน่ารักของเขา
ความสม่ำเสมอเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยยังยังคงที่ไหมหรือว่าเพิ่มกว่าเดิมอีก
ไม่ได้เพิ่มกว่าเดิมแต่ว่า
แสดงว่าเขาเต็มร้อยมาตลอด
ยังคงที่ยังคงที่ใช่ก็เป็นเต็มร้อยมาตลอดวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเท่าเดิมค่ะ
ตัวพี่เฟย์เองมองอนาคตกับพี่บอยไว้ยังไงบ้าง
มองว่ายังไงบ้างเรียกว่าคือทุกวันนี้อะเราก็คนเราเวลาเวลาอยู่ด้วยกันเราก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อนาคตไม่อยากจะไปเขาเรียกว่าไม่อยากจะไปแบบ กำหนดว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างงี้ๆนะแต่ว่าเราทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ happy กับสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ คิดว่าการทำให้เต็มที่ในทุกวันนี้มันก็น่าจะทำให้แบบทุกๆอย่างดีไปเองในอนาคต
แต่ถ้าถามถึงความพร้อมเรารู้สึกว่าเราพร้อมไหมคะ
เรารู้สึกว่าพร้อมหรือยังก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากอยากทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งใช่
เมื่อกี้เห็นเฟย์บอกว่าแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งแสดงว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็
เขาขอปุ๊บ
ก็ได้เสมอเหรอเออ
พร้อมถ้าถ้าถูกเขามาขอถูกไหม
ถ้าเกิดเขามีการพูดถึงเราก็อาจจะมีการมาคิดทบทวนเรื่องนี้ให้มันจริงจังมากขึ้นอย่างงี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แบบมันยังไม่ได้มีการพูดถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยเฟย์ก็จะไม่ยังไม่ได้มีการคิดภาพจริงๆว่าเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็พอยังไม่ได้มีการพูดถึงการเป็นกิจจลักษณะใช่ไหมมันก็เราก็แบบชิลๆกันไปก่อนถ้าเกิดมีการพูดถึงขึ้นมามันก็อาจจะแบบมีการแบบว่าคิดถึงมากมากขึ้น
แสดงแสดงว่าที่ผ่านมาทางทางพี่บอยเองยังยังไม่ได้แบบเกริ่นหรือว่า
ก็ยังไม่ ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้จริง ๆ จัง ๆค่ะ
เขาอาจไปพูดกับคุณแม่หรือเปล่า
อุ๊ย ไม่ ไม่คิดว่า นะคะ
แต่แม่เขา
ไม่คิดขมวดแล้ว
แม่แม่เขาก็แอบเร่งอยู่นะแม่ทางพี่บอยก็แอบเร่งอยู่นะเขาแบบว่าอยากให้มีอยู่นะ
คุณแม่ใช่ไหม แต่คุณแม่ก็แซวพี่บอยมานานแล้วนะ แซวตั้งแต่ตอนไม่มีแฟนก็แซวอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
แต่เขาไม่เคยแซวต่อหน้าเราใช่ไหมเฟย์
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย
<laughs>
หรือช่วงนี้พี่บอยแบบว่าเร่ง
ค่ะ
make money ทำธุรกิจก็คือเขาแบบเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวหรือเปล่าคะ
คิดว่าน่าจะไม่เกี่ยว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องโอกาสของเขามากกว่า ที่แบบว่าช่วงนี้แบบมีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้น ก็เลยลองทำดูตอนที่แบบยังมี แรงอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่น่าเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเรา
พอเมื่อไหร่
หรือยังไงก็ต้องถามเขาเองนะคะ
พอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่รีบค่ะ
อย่าง
พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็มาบอกพี่ ๆ เอง
อย่างคบกันมาสักพักอย่างเงี้ยความความเกรียนเขาเริ่มออกโผล่ออกมายังหรือว่ายัง
เริ่มเหรอ ใช้คำว่าเริ่มเหรอคะ
เริ่ม
ที่จริงคือเขาก็มีมุมที่ เขาเรียกว่าอะไร มุมที่แบบทุก ๆ คนรู้จักเขาเนาะ แบบมุมแบบตลก
เออ
ๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เยอะอยู่แล้ว อันนั้นก็คือเห็นมาตั้งแต่แรก ๆ แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นจากที่แบบทุกคนเห็น ก็คือจะเป็นมุม พาร์ต ของความจริงจังมากกว่า จะแบบว่าเห็นแบบพี่บอยในมุมแบบจริงจัง ใส่ใจแบบ working man แบบเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นทุกคนเห็นกันแค่ไหน แต่ว่า <chuckles> ส่วนใหญ่คนจะคุ้นเคยกับภาพแบบตลก ๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม แต่ว่าเฟย์ก็จะเห็นในมุมแบบจริงจังของเขาแบบเยอะขึ้น
เราเราคิดว่าเราจะฝากไว้กับผู้ชายคนนี้ได้ไหมสมมติว่าถ้าที่ดูนะตอนเนี้ยเออ
เลยเหรอคำถามนี้เลยเหรอ
แล้วสมมติไงสมมติไง
เลย
<laughs>
เออสมมติเราดูแล้วเขาเป็น working working man อย่างเงี้ยเออคิดว่าคิดว่า
ก็ อะ การที่เราจะเลือกอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เราก็ต้องเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยมีลักษณะที่เขาจะสามารถดูแลเราได้
เออ
มีความเสมอต้นเสมอปลาย แล้วเขาก็แบบว่า เรียกว่าเราเป็น เขาเป็นที่ปรึกษาได้ในหลาย ๆ เรื่อง อะไรเงี้ย ก็สำหรับตอนนี้ก็รู้สึกว่า เออ เขาน่าจะดูแลเราได้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือติ๊กถูกหมดทุกข้ออย่างเฟย์
ก
ในใจ็เรา
ก็ติ๊กถูกแหละ เพราะว่าเราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คบกันมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าในเรื่องสเต็ปต่อไปมันก็ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมคะ ที่จะต้องเข้ามาคิด อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้คิดถึงวันนั้น <chuckles> อย่ากดดันพวกหนูเลย <laughs>
ไออย่างอย่างล่าสุดพี่บอยดูฟิตหุ่นมากวิ่งทุกวัน
อ๋อใช่ ใช
มันเกิดอะไรขึ้นเฟย์
่ <chuckles> ติดตามเหมือน กัน
เออพี่ดู story
คือช่วงนี้เหมือนกับว่าอยู่ดี ๆ แบบเขาก็แบบฮึด แบบว่าเปลี่ยนเทรนเนอร์ใหม่
อ้อ
แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะแค่ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่า อยากจะแบบเทรน อยากจะทำอะไรให้มันแบบเข้มข้นจริงจัง
ได้ได้ถามเขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฟิตหนักจริงค่ะ ไม่ เขาก็แค่รู้สึกว่าอยากจะลองดูบ้างว่าสักตั้งหนึ่งว่ามันจะสามารถไปได้ถึงขนาดไหน พวกเราก็มารอดูไปพร้อมกันนะคะ
หรือเราไปแซวเขาแล้วเขาไม่รู้ตัวหรือเปล่าแบบเอ้ยเธอช่วง
ไม่ได้แซว ไม่ได้แซวเลย แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูพร้อมกันว่าจะผ่านไปแค่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วเลิกหรือเปล่า <chuckles>
โอ้ย
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็แอบโชว์ซิกแพคเบาๆที่ถ่ายนิตยสาร
อ๋อที่ถ่ายแบบใช่ไหมคะ แอบแซวอยู่เหมือนกัน เขาก็บอกว่างาน ๆ <chuckles>
ห่วงไหมเฟย์
เอ๊ย ไม่นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาโชว์ได้ เราจะได้โชว์ได้บ้าง
โอ้ย
หายกัน
หายกัน ไม่หรอก มันก็เป็น พาร์ต ของการทำงาน เข้าใจได้ค่ะ มันไม่ใช่แบบอะไรที่แบบ ดูแบบน่ากลัว หรือว่าแบบเกินไปอะ มันยังอยู่ในขอบเขตที่มันโอเคอยู
แล้วเราชอบไหมถ้าสมมติว่าแบบแฟนเราอะแบบนักกล้ามอะหรือชอบแบบลีนลีนมากกว่า
่ เอ่อ นักกล้ามเลยเหรอ ก็ อา อาจจะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้น แต่ก็เป็นแนว lean ที่ยังพอแบบมี เขาเรียกอะไร มีกล้ามเนื้อ มีแบบว่า muscle อะไรอย่างงี้อยู่แล้วกัน ที่สำคัญก็ต้อง ต้องแต่ว่า ช เขาเรียกว่าอะไร แบบปลายทางไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าชอบในความมีวินัย อย่างงี้มากกว่า มีความแบบตั้งเป้าให้กับตัวเอง แล้วก็แบบจะทำให้ถึงตรงนั้นหรือ เปล่า
อันนี้ฝากถึงพี่บ